หากเราบินพารามอเตอร์ไปกลับสะพานเทพสุดาที่มีระยะทางประมาณ สี่ กิโลเมตร จะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวตามไปชมกันเลย เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ ไปแล้วฮะสำหรับสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าการนักบินใหม่จากทีมร่มบินกาฬสินธุ์วันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอสองร้อย เอช เอฟ พร้อมรบเทพเจ้าสายลมดูเดฮัดรอน เอ็กซ์ เอ็กซ์ วันนี้เราบินขึ้นจากสนามบินคลองเชื่อมเขื่อนลำปาว จากนั้นนะฮะก็จะบินตรงไปยังสะพานเทพสุดาเพื่อทำภารกิจในครั้งนี้ ตัดมายังสะพานเทพสุดาครับ เมื่อเดินทางมาถึงแล้วก็ลองบินข้ามสะพานกันเลย จะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวตามไปชมพร้อมกัน ความยาวของสะพานก็อยู่ที่ สองพันสี่สิบ เมตร บินไปกลับก็ สี่พันแปดสิบ เมตร ก็ตีไปคร่าวๆครับว่าประมาณ สี่ กิโลเมตรครับผม การบินข้ามในครั้งนี้ก็ใช้ trim take off ครับ หรือเปิดประมาณ หนึ่ง นิ้ว บินข้ามแบบช้าๆ ชิลๆ ดื่มด่ำบรรยากาศกันไป เทคนิคของการบินข้ามสะพานก็ต้องบินสูงหน่อย เผื่อเครื่องยนต์มีปัญหาจะได้มีเวลาหาพื้นที่ในการลงจอดบนพื้นที่สะพานครับ หลังจากผ่านไปประมาณ หนึ่ง นาทีครึ่งก็บินข้ามสะพานมาได้เรียบร้อย โอเคครับ เดี๋ยวเราบินวนตั้งหลักเพื่อบินย้อนกลับไปอีกรอบครับผม ไปกันต่อครับบินข้ามสะพานกันไป ซึ่งขากลับบินสวนลมก็จะบินช้ากว่าขามา ก็อย่างว่าครับนักบินท่านไหนที่ได้มาเยือนจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ต้องมาบินข้ามสะพานเทพสุดา ถึงจะเรียกว่ามาถึงจังหวัดกาฬสินธุ์อย่างแท้จริง ไปครับบินไปเรื่อยๆ กินลมชมวิวกันไป มาถึงจุดนี้ก็ใกล้แล้วครับ เอาละฮะการบินไปกลับสะพานเทพสุดาก็ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีครับผม ก็ถือว่าบินแป๊บเดียว แต่ความตื่นเต้นและความเร้าใจนะครับ ต้องบอกเลยครับว่านานเกิน ห้า นาทีอย่างแน่นอน โอเคครับ หลังจากที่ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาบินกลับพื้นที่สนามเพื่อทำการ landing